สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องหอยเชอรี่สีทองพิมราฟาร์มอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็ได้นำเนื้อหาสาระดีๆมาฝาก ทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาบอกวิธีการเลี้ยงหอยหวานญี่ปุ่นสีทอง ระหว่างบ่อที่ว่ามีดินแล้วก็บ่อที่ว่าเป็นบ่อซีเมนต์แบบบ่อน้ำใสนะคะ ซึ่งความแตกต่างระหว่างสองบ่อเนี่ยก็คือว่าเราจะมาดูการเจริญเติบโตของหอยหวานญี่ปุ่นสีทองกันนะคะทุกคน บ่อนี้จะเป็นบ่อดินนะคะ เราจะทดลองใส่เอาไว้ในบ่อดินนะคะ เป็นลูกหอยอายุประมาณ1 เดือนนะคะ ใส่ไว้ประมาณบ่อเนี้ย ก็อยู่ที่22ตัวค่ะ เราจะทดลองดูนะคะ แล้วนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำใสนะคะ เราก็จะทดลองใส่ไว้22ตัวเท่ากันนะคะนี่ อายุ1 เดือนเท่ากันเลยค่ะ ซึ่งเรานำมาทดลองเลี้ยงนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา15 วันนะคะ ที่ว่า จากการที่เราห่างหายไปก็คือว่าเรารอดูผลนะคะ ผลการวิเคราะห์การเลี้ยงหอยหวานญี่ปุ่นสีทอง ระหว่างบ่อดินนะคะ บ่อกระชังเป็นกระชังนี่แหละค่ะ แล้วก็บ่อปูนซีเมนต์ที่ไม่มีดินนะคะ เป็นบ่อน้ำใส ซึ่งความแตกต่างระหว่างสองบ่อเนี้ยเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะว่า บ่อไหนจะโตไวกว่ากันนะคะ ความแตกต่างก็คือว่าจะแตกต่างกันเยอะมากค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ฟาร์มก็ยังคงจะเลี้ยงเป็นแบบบ่อน้ำใสไม่มีดินอยู่นะคะ เพราะว่าสาเหตุที่ว่าเราเลี้ยงบ่อน้ำใสที่ไม่มีดินนี่ก็เพราะว่า โดยส่วนใหญ่เราจะ นำดินเอามาใส่ในกระชังมันค่อนข้างจะ หนักนิดนึงนะคะ หนักแล้วมันก็เหนื่อยก็เราก็จะไม่ค่อยได้เลี้ยงตรงนั้น แต่สำหรับใครที่ว่ามีบ่อดินอยู่แล้วนะคะ แล้วก็นำหอยหวานญี่ปุ่นหรือว่าหอยเชอรี่สีทองมาเลี้ยงตรงนี้ก็คือว่า จะทำให้การเจริญเติบโตนะคะ มีความแตกต่างจากการที่ว่าเราเลี้ยงหอยที่ว่าอยู่ในบ่อปูนซีเมนต์หรือว่ากระชังที่ว่าเป็นน้ำใสโดยไม่มีดินเลย ซึ่งการแตกต่างจะ มีมากกว่ากัน อันนี้เห็นได้ชัดเลยนะคะ และจากการที่เราทดลองเลี้ยงหอยหวานญี่ปุ่นสีทองนะคะ ระหว่างบ่อที่มีดินกับบ่อที่ว่าเป็นบ่อน้ำใสนะคะ ที่ไม่มีดินเลย ซึ่งนำไปเลี้ยง 15 วัน เราจะพบว่า หอยหวานญี่ปุ่นสีทองหรือว่าหอยเชอรี่สีทองที่เป็นบ่อดินนะคะ ภายใน 15 วันจะมีการเจริญเติบโตขึ้นมากกว่าบ่อที่ว่าเป็นบ่อน้ำใสหรือว่าบ่อปูนซีเมนต์นะคะ ซึ่ง อัตราการเจริญเติบโตเนี่ยก็คือว่า 15 วันถึง 20 วันเนี่ยก็สามารถที่จะจับขายได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ว่า ไม่มีบ่อดินก็สามารถที่จะเลี้ยงบ่อน้ำใสได้นะคะ แต่ว่าการเจริญเติบโตก็ค่อนข้างจะช้านิดนึงคือต้องอัดอาหารเยอะค่ะ แต่ว่าสำหรับใครที่มีบ่อดินนะคะ ก็คือสบายใจได้เลยค่ะ ประมาณ 2 อาทิตย์ถึง 3 อาทิตย์ก็สามารถที่ว่าจะขายหอยหวานญี่ปุ่นสีทองหรือหอยเชอรี่สีทองได้แล้วนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นบ่อน้ำใสนะคะ ที่ว่าเรานำหอยหวานญี่ปุ่นสีทองนำมาทดลองเลี้ยงดูนะคะ เดี๋ยวเราจะนำขึ้นมาให้ดูค่ะ นำมาใส่ถาดนี่เลยนะคะ ตั้งแต่ครั้งที่เราใส่ลงไปประมาณ 20 กว่าตัวนะคะ นี่อันนี้ให้ดู จะเป็นบ่อที่ว่าเป็นกระชังที่ใส่ดินลงไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ที่เห็นเก็บขึ้นมาตัวแรกนี่ก็แตกต่างแล้วนะคะเนี่ยประมาณ 15 วันนะคะ กำหนด 15 วันพอดีที่ว่าเราได้ทดลองนำเอามาเลี้ยงในบ่อดินนะคะ บ่อที่มีดินอยู่ สรุปแล้วนะคะ การวิเคราะห์ก็คือว่า เราเลี้ยงในบ่อดินก็จะโตไวกว่าค่ะนี่ ซึ่งโตไวกว่าบ่อที่ว่าเป็นบ่อปูนซีเมนต์นะคะ อันนี้เราให้ดู ซึ่งอาหารก็จะเป็นพวกผักตบเนี่ยค่ะ ปกติ เหมือนปกติทั่วๆไป แล้วก็อาจจะมีใส่อาหารเม็ด อาหารปลาดุกเม็ดเล็กด้วยนะคะ ก็จะใส่ให้ทุกวันค่ะ แต่ว่าเราจะใส่ไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะเดี๋ยวน้ำจะเสียค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ที่เราได้นำความรู้แล้วก็การทดลองและการวิเคราะห์นำมาฝากทุกๆท่านนะคะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นหัดเลี้ยงตอนนี้นะคะ ก็สามารถที่ว่าจะนำวิธีการนี้ไปพัฒนาแล้วก็ปรับใช้ได้เลยนะคะ ถ้าใครอยากได้ขายเร็วนะคะ ก็สามารถที่ว่าจะนำลงบ่อดิน หรือใครที่มีบ่อดินอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่ว่าจะนำวิธีการตรงนี้ก็คือนำไปใส่บ่อดินแล้วก็เลี้ยงขายได้เลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้โตไวแล้วก็ได้ขายเร็วด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้ามีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดโอกาสในการชมคลิปวิดีโอในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบายค่ะ